สวัสดียามมื้อแลงจ้ะ มากินแกงเห็ดจ้ะทุกคน ตอนนี้จักทุ่มละหือ ทุ่มครึ่ง <laughs> ตอนแรกไอว่า มื้อนี้ไอไปเก็บเห็ดมาแม่นบ่ล่ะ ไอละว่าไอจะเฮ็ดแกงเห็ดนะ มื้ออื่นไอสิต้มไว้ แต่ว่าไอหิวข้าวทุกคน ตอนแรกไอว่าสิบ่กินข้าวเด้ เพราะว่าไอกินข้าวเที่ยงอะตอนบ่าย 3 ไอละว่า โอ๊ย มีโยเกิร์ตอยู่กล่องหนึ่งเนาะ ไอว่ากินโยเกิร์ตซะบ่วะ บัดนี้หิวค่ะทุกคน ไปเบิ่งหมู่เฮ็ดกันกับข้าวเนาะ ไปเบิ่งหมู่เฮ็ดกับข้าว หมู่กินข้าว โอ้ย มันบ่ค่อยฮ้อนแล้วจ้ะ เพราะว่าไอไปจัดการไข่เค็มอยู่ ไข่เค็มตัวนี้ไอซื้อมาจากน้องคนไทย เป็นไข่เป็ดเด้จ้ะ เพิ่นนั่นอยู่ทางนอกๆ ออกไปจ้ะ เมืองอื่น เพิ่นฮู้จักกับฝรั่งที่เลี้ยงเป็ด เขาเจ้าก็เลยเอาไข่เป็ดมาขายให้ น้องก็เลยเอามาเฮ็ดไข่เค็ม แกงเห็ดมื้อนี้แซ่บนัวจ้ะ นัวปลาแดก มีหมากสะตอนำจ้ะ ใส่สะตอ ตัวนี้เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือดนี่ไอต้มประมาณ 15 ถึง 20 นาทีจ้ะทุกคน แล้วก็เทน้ำออกก่อนที่จะเอามาแกง เฮาต้องอย่าลืมว่า ถ้ากินเห็ดเผิ้งเลือด เฮาห้ามดื่มแอลกอฮอล์จ้ะ ห้าม นั่นแหละ ห้ามแอลกอฮอล์ ข้าวเหนียวสุดยอด สมชื่อ ใส่ทั้งชะอม ผักกูด สะตอ ไอชอบกินไข่เค็ม แล้วเอาข้าวเหนียวจิ้มอะทุกคน <laughs> เอาข้าวเหนียวจิ้มอย่างเงี้ย แซ่บจ้ะ แล้วไอก็จะกินแต่ไข่แดงนะ ถ้าเราต้มข้าวต้มเนาะ มันก็จะกินไข่ขาวได้ ได้บ้าง <laughs> ทำยำไข่เค็ม ต้มข้าวต้มกุ้ยเนาะ ร้อนๆ ซด โอ้ย มีแฮง มื้อนี้บ่มีน้ำมันทาจ้ะ ข้าวเหนียวเพิ่นเหนียวแฮง เพราะว่าไอออกมาจากป่าแล้วไอเอาน้ำฮ้อนนะจ๊ะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาลงไปแช่ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียวในน้ำร้อนนะ ประมาณ 20 นาทีไอก็เอาข้าวไปนึ่ง ข้าวมันก็สุกดีค่ะ นิ่ม แต่ว่าไออาจจะนึ่งนานไปหน่อย <laughs> มันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ เห็ดเผิ้งที่ได้มามื้อนี้แกงหมดเลยจ้ะ ชะอม ตอนนี้อันบ้านนะกลิ่นแบบเหม็นทั้งปลาร้า เหม็นทั้งชะอม เหม็นทั้งสะตอ ไอก็เลยไปเปิดหลังบ้านไว้ทุกคน <laughs> เปิดระบายกลิ่น มันเหม็นมากเลยนะ แต่ว่ามื้ออื่นหยุดอีกมื้อนึง บ่เป็นหยัง <laughs> กลิ่นสะตอ กลิ่นสะตอเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา สมมุติเรากินวันนี้เย็นใช่ไหม พรุ่งนี้อีกทั้งวันน่ะทุกคน ใช้เวลาพรุ่งนี้อีกทั้งวันกว่าจะหมดกลิ่นสะตอ ขนาดเรายังเหม็นตัวเองเลยนะ ภาษาอะไรคนอยู่ข้างๆ เขาจะไม่เหม็นเราเหรอเนาะ ดอกอ่อนๆ จ้ะ มันให้ความรู้สึกที่ดีมาก <laughs> ฟูๆ พี่ขุนโทรเข้าทุกคน พี่ขุนโทรเข้ามาบอกว่ากำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วนะ ไอ้ก็เลยบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน รีบกลับมา <laughs> บอกว่าฉันกำลังกินแกงเห็ด เผ็ดมากเลยบอกแก แกบอกเผ็ดอีกแล้ว <laughs> แกไม่ได้ดุหรอก เวลากินเผ็ด แต่แกชอบพูดแบบ พี่ขุนเขาจะเป็นคนที่ไม่เคยบังคับใคร ไม่เคยออกคำสั่งกับใครว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เขาแบบ พี่ขุนเขาแบบมีความ respect มากอะ คือเคารพในความเป็นตัวของตัวเอง หรือสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะทำ เพราะฉะนั้นการที่ไอ้กินเผ็ด เขาก็จะไม่มีการมาบอกว่าทำไมหยุดกินเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ไม่มี แต่เขาจะบอกแค่ว่า เออ ดาริ่งกินเผ็ดนะ ให้นึกถึงวันที่แบบปวดท้องเยอะๆ ปวดหนักๆ แล้วแบบ แล้วมันเหมือนมันจะต้องพาไปโรงพยาบาลอ่ะ มันคุ้มกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ให้ระวัง แกก็จะบอกแค่นี้ค่ะ คือเหมือนเป็นการ warning เล็กๆ ว่าให้นึกถึงเวลาที่เราปวดท้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆ ไอ้ก็ใส่พริกไม่เยอะ แต่มันก็เผ็ดนะคะ <laughs> อาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อาหารอีสาน ถ้ามันบ่มีความเผ็ดจักหน่อยนึงมันก็บ่แซ่บ ไอ้ใส่พริกแห้งนำแหละจ้ะ มันก็เลยเผ็ด สะตอ ดี มันๆ ตุ้ยๆ ยังไงไม่รู้ ยังเหลืออีกจ้ะทุกคน เหลืออีกประมาณครึ่งหม้อ อุ้ย หนัก ไอไม่มีวันผอม เพราะไอกินข้าวอร่อย ไอทานข้าวอร่อย บ่มีมื้อจ่อยจ้ะ มีแต่พีออก พีออก <laughs> คำว่าพีก็คืออุดมสมบูรณ์ แต่ไอก็พยายามที่จะ control อยู่จ้ะ หนึ่ง control ที่แบบ ไม่กินมันบ่อยเกินไป ไม่กินของหวานมากเกินไป แต่ว่า บางทีมันก็อดใจไม่ไหว อยู่ที่ทำงานบางทีเขาเอามาให้เฉลิมฉลองนู่นนี่นั่น ขนมมาเสิร์ฟ นู่นนี่นั่นมาเสิร์ฟ ให้กับพนักงานนะทุกคน อดกินไม่ได้ แล้วที่ทำงานมันก็จะมีโค้ก มีน้ำหวาน ที่แบบเวลาเราไปทานข้าวแล้วเราก็กดกินอย่างเงี้ย มันอดใจไม่ไหวจริงๆ เพราะฉะนั้นไอก็จะบอกตัวเองว่า ไอจะกินโค้กอะแค่ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ไอทำงาน ก็คือประมาณว่า 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งที่ไอจะดื่มโค้กนะคะ ประมาณนั้น <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปทานข้าวร้านอาหาร โดยส่วนใหญ่พี่ขุนเขาจะสั่งน้ำเปล่าใช่ไหมคะ แต่ไออะจะชอบดื่มโค้กหรือว่าเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ไปทานข้าวร้านอาหารบ่อย ส่วนใหญ่เราก็จะทำกินเอง เพราะว่ามันประหยัด <laughs> พอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว ก็สำหรับคืนนี้ไอก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากคลิปกินแนวบ้านๆนี่แหละค่ะทุกคน นี่เป็นอาหารที่แบบว่าไอชอบกินนะคะ ไอชอบกินแบบนี้นะคะ สำหรับอาหารของพี่ขุนนะคะ ก็จะเป็น meatloaf ค่ะ meatloaf นะคะ ภาษาสวีดก็คือ köttfärslimpa อันนี้ไอทำช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ประมาณ 4-5 โมงเย็น ประมาณ 4 โมงเย็นก่อนที่ไอจะทำความสะอาดบ้านนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน จริงๆ มันจะเป็นเนื้อที่เป็น ที่ไอจะทำเป็นท่อนๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเนื้อบดที่ไอผสมส่วนเครื่องปรุงอะไรต่างๆ เรียบร้อย แล้วก็เอาเข้าไปอบในเตาอบ 40 นาทีนะคะ คราวนี้พอเอาออกมานะคะ ไอก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ แต่ว่าอันนี้พี่ขุนเขาจะทานพรุ่งนี้ แต่ไอก็ต้องทำไว้วันนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ไอก็ต้องมีโปรเจกต์ทำอาหารเมนูอื่นไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะคะ เวลาทานก็ ถ้าเป็นฝรั่งนี่เขาก็จะทานน่าจะสามชิ้นอะถึงจะอิ่มนะคะทุกคน สำหรับไอขอแค่สองชิ้นก็พอนะคะ ไอก็ให้พี่ขุนชิมดูแล้วนะคะ ตอนที่ไอหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนที่แกจะไป แกก็บอกอร่อยดีนะคะทุกคน มันก็จะเป็นการปรุงแบบเกลือพริกไทยนะคะ ประมาณนั้น แต่ก็จะมีวิปปิ้งครีมผสมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีขนมปังบดนะคะ แล้วก็มันจะมีเครื่องเทศอีกตัวหนึ่ง ไอก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรนะคะ คือมันจะเป็นเม็ดๆ แล้วไอเอามาบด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 ผสมนะคะ ก็จะทำให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปแล้วนะคะ มาบรรยายเรื่องอาหารอยู่นี่แหละเนาะ ไม่ได้ไปสักที <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> โอ้ย ไอทำอาหารหล่นน่ะทุกคน นี่ ไข่เค็มนี่เราเอาไว้กินพรุ่งนี้ได้นะคะ